ฮุนเซนเนี่ยนะครับฮุนเซนนี่ขยันให้ข่าวมากนะคือคือของเราเนี่ยบอกว่าเราเราไม่แถลงข่าวรายวันนะนายกบอกเมื่อวานนะครับเราจะใช้ช่องทางที่เป็นทางการเราจะไม่ให้แถลงข่าวรายวันเพื่อเป็นการยั่วยุแต่กัมพูชาเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องแบบนี้ นะครับนั่นก็คือเขาก็แสดงเห็นว่าอะไรที่เขาได้เปรียบทำแล้วเขาได้เปรียบนะเขาก็ทำอย่างเช่นวันนี้เองเนี่ยนะครับ สื่อของกัมพูชาซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในการ ดูแลอยู่ในการกำกับของรัฐบาลกัมพูชาไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนั่นแหละนะครับเพราะว่าลูกสาวของ ฮุนเซนเนี่ยคนหนึ่งก็มีธุรกิจสื่อใหญ่โตในกัมพูชา นะเขาก็โจมตีประเทศไทยเราเหมือนเดิม แต่ไม่โจมตีเปล่าด้วยครับเขาก็เรียกร้องให้ประเทศทั้งหลายเนี่ยนะคือพยายามเอาโลกเนี่ยมากดดันเรา ฮุนเซนพูดในการประชุมวุฒิสภา บอกว่าขอเรียกร้องให้ประเทศที่รักสันติภาพและเกลียดชังสงคราม สนับสนุนการฟ้องร้องของกัมพูชาต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี เจ และบอกกับประเทศพันธมิตรว่ากัมพูชาเนี่ยเราไม่ได้ขออาวุธคุณเลยนะ เราขอเพียงการสนับสนุนมาตรการทางกฎหมายระหว่างประเทศและก็หวังว่าประเทศต่างๆทั่วโลกจะดำเนินนโยบายที่เคารพกฎหมายระหว่างประเทศงดเว้นการใช้กำลังหรือขู่ใช้กำลังและจะสนับสนุนกัมพูชาในการแสวงหาทางออกอย่างสันติ ผ่านการเจรจาทวิภาคีและกลไกทางกฎหมาย แล้วมีประโยค ที่น่าคิด นะ ฮุนเซนบอกว่าใครก็ตามที่หลบเลี่ยงศาลเท่ากับว่าเขามีความผิด พูดตามตรงก็มีแต่โจรเท่านั้นที่กลัวศาลถ้าเราบริสุทธิ์ เราก็ไม่ต้องกลัวศาล คือด้านหนึ่งเนี่ยตีความอย่างไม่ต้องตีความอะไรมากฮุนเซนด่าประเทศไทยว่าเป็นโจร เพราะเราเนี่ยไม่ไป ขึ้นศาลเพราะเราไม่ยอมรับอำนาจศาลโลก นะมันก็บอกว่าอ่าเนี่ยมีแต่โจรนั่นแหละที่กลัวศาล นะ อเมริกาก็เป็นโจรด้วยสิฮุนเซน โดนัลด์ทรัมป์ไม่รับอำนาจศาลโลก นะ โดนัลด์ทรัมป์ครับฮุนเซนด่าคุณนะ นะฮุนเซนด่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เอาพูดไปให้ถึงอเมริกาเลยบอกฮุนเซนด่าใช่ไหมนี่ไงเขาถึงไม่ให้กัมพูชาจึงอยู่ในสามสิบสองประเทศล็อตใหม่นี้ที่กำลังจะมาเนี่ยที่อาจจะโดนไม่ให้เข้าประเทศ นี่คุณไปด่าโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะเพราะว่ามีหลายประเทศที่เขาไม่ยอมรับอำนาจศาลโลก นะ แต่มีคนไทยหลายคนคิดลึกไปกว่านั้นนะเออซึ่งผมก็อยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไอ้บอกพูดแบบนี้เนี่ยไอ้คุณเซนว่าใครอ่ะมีแต่โจรเท่านั้นที่กลัวศาล ว่าใครอ่ะบ้านเรามีคนกลัวศาลไหม เออคุณผู้ชม นะ มีคนกลัวศาลไหมบ้านเราฮุนเซนมันด่าใครอ่ะ นะไอคนที่หนีคดีนะรับโทษแล้วนะและไม่ยอมติดคุกเออ แล้วพอศาลเรียกก็ไม่ไปนะ หนีศาลไปด้วย ไปดูโอลิมปิกอะไรแบบเนี้ยนะ นี่ ฮุนเซนก็ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นกิจกรรมประจำของฮุนเซนเลยในช่วงนี้นะคือพ่อลูกเขาก็แบ่งบทกันเล่น ลูกนี่ ออกอะไรที่มันเป็นทางการ พ่อนี่ก็นี่เลยนะเป็นเอ่อเกรียนคีย์บอร์ดเลย สิงโซเชียลนะครับด่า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 ลูกก็ ออกอะไรที่เป็นทางการนะฮะ